บเด็ก ตุ๊กแกกินตับเด็กเอาใส่กางเกงดีๆสิ ตุ๊กแก
ตุ๊กแกกำลังมาหา
กินตับเด็ก
นี่ไงตุ๊กแกอยู่นี่ ตุ๊กแกอยู่นี่ นี่นี่
ปูนบ้านเรามีแวมไพร์ด้วย พี่ลีน ยิ้มดิ เอ้ยพี่ลีนเป็นแวมไพร์ เออ
พี่
หาหันมาดู
อ่า
เอาปูนเอาปูนเป็นอะไร ปูนเป็นยักษ์ ปูนเป็นยักษ์โอ้ ยักษ์
ชัก
ยักษ์
พี่เป็นยักษ์ต่างหาก พี่ตัวสูงกว่านะ ยักษ์อยู่นี่ ยักษ์กำลังมาหาเด็กดื้อ ยักษ์กำลังมาหาเด็กที่ไม่นอนนี่ไงยักษ์ยักษ์ได้เจอว่าตัวแล้ว
<laughs>